ตอนที่สามแววตาที่ไม่ควรมองยามเช้าของวันใหม่พระราชวังลูเมริน่ายังคงงดงามดั่งเดิมแต่เบื้องหลังม่านทองคำและเสียงสวนเสเฮฮานั้นเริ่มมีบางสิ่งแปรเปลี่ยนภายในห้องทรงพระอักษรของราชครูเสียงกระซิบกระซาบดังแผ่วเบาเจ้าหญิงทรงประทับร่วมฝึกดาบกับองครักษ์หญิงเพียงลำพัง ขอรับข้าพระองค์เห็นกับตาสองต่อสองในห้องฝึกที่ไม่มีใครกล้าเข้าหือทรงเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่ได้องครักษ์คนนั้นมาแม้ไม่มีคำพิพากษาอย่างชัดแจ้งแต่สายตาเหล่านั้นเริ่มวางกรอบให้กับสิ่งที่ไม่ควรเกิดในวังหลวงช่วงสายณห้องบรรทมเซรีน่ายืนเฝ้าอย่างสงบดังเช่นเคยแต่บรรยากาศกลับอึดอัดกว่าทุกวันนางสนมสาวและขันทีต่างพากันหลบตาหรือไม่ก็แอบส่งเสียงหัวเราะแปลกๆลับหลังเจ้าหญิงอเมเรียรับรู้ได้แต่ทรงนิ่งเฉย จนกระทั่งประตูบานสูงถูกผลักเปิดออกพร้อมกับเสียงอันหนักแน่นและท่วงท่าที่ทุกคนต้องหยุดชะงักถวายพระพรเจ้าชายไอแห่งราชวงศ์อีเรออนขอเข้าเฝ้าตามหมายสัญญาเจ้าหญิงหันขวับราวกับคำเรียกนั้นกระชากพระองค์กลับจากความฝันเขาชายหนุ่มร่างสูงผมสีทองอ่อนดวงตาน้ำเงินเข้มและรอยยิ้มเฉียบคมคือคู่มั่นที่พระราชาประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อปีที่แล้วเพื่อผูกมิตรทางการเมืองระหว่างสองราชอาณาจักรอายข้าคิดถึงเจ้าเจ้าหญิงของข้าเขาก้าวเข้ามาใกล้เกินระยะควรและพระองค์ก็ถอยโดยอัตโนมัติทันใดนั้นเองเซรีน่าก้าวมาขวางเบื้องหน้าหนึ่งก้าวแม้ไม่ยกดาบแต่แววตาชัดเจนโปรดระวังระยะพอสมควรด้วยเถิดพระองค์ข้าเป็นคู่มั่นของพระนางอายเอ่ยยิ้มเยาะและข้าคือองครักษ์ของพระนางเซรีน่าโต้กลับเสียงเรียบแต่เด็ดขาดห้องทั้งห้องเงียบงันอเมเรียทรงลุกขึ้นและเอ่ยแผ่วเบาพอเถิดเซรีน่าเจ้าชายมีสิทธิ์ตามสัญญาข้าไม่ประสงค์ให้เกิดเรื่องเซรีน่าถอยหนึ่งก้าวช้าๆดวงตายังคงจับจ้องอายอย่างไม่ไว้ใจแต่ใจเธอบาดลึกยิ่งกว่าคำพูดใด หลังจากนั้นอาเมเรียประทับอยู่ลำพังในสวนอีกครั้งข้างกายไม่มีเซรีน่าเป็นเงาดั่งเคยพระหัตถ์วางแนบบนหนังสือที่เปิดค้างพลันสายพระเนตรทอดไปยังดอกไม้ที่กำลังโรยแล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากเบื้องหลังข้าขออภัยที่ทำเกินหน้าที่เป็นเสียงของเซรีน่าไม่เจ้าทำถูกแล้วแต่บางสิ่งมันผิดตั้งแต่เริ่มแล้วต่างหากเซรีน่าเงียบไปพระนางลุกขึ้นหันมาสบตาเธอข้าอาจเป็นเจ้าหญิงแต่เจ้าคือคนที่ทำให้ข้ารู้ว่าข้ายังมีหัวใจแต่หัวใจของพระองค์มีเส้นทางของมันเซรีน่ากล่าวเสียงเบาทั้งสองต่างเงียบระยะห่างเพียงไม่กี่ก้าวแต่ดูไกลเกินจะเอื้อมและในเงานั้นมีใครบางคนกำลังมองอยู่จากบนระเบียงชั้นบนสุดของตำหนักหลวงเจ้าชายอายยืนเงียบปลายนิ้วแตะแก้วไวน์อย่างไร้อารมณ์แต่ในแววตาของเขามีเพลิงบางอย่างกำลังลุกโชนขึ้นช้าๆ